ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะมา เอ่อแนะนำเรื่องวิธีการใช้กล้องนะครับ ชนิดที่ว่าเป็นสเต็ปนะครับ ชนิดที่ว่าเป็นสเต็ปกล้องสเต็ปแบบนี้นะครับ กล้องสเต็ปแบบนี้เวลาเราปรับ นะครับ ซูม ที่ด้านใต้นะครับ ต้องปรับ ซูมที่คอกล้องแบบนี้นะครับ หมุนไปล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับบิดไปให้มันแก๊กนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้มันแก๊กอย่างนี้ ให้มันแก๊กอย่างนี้โอเคนะครับอ่า ต่อไปนะครับ วิธีการเริ่มแรกเลย นะครับให้หาบอร์ดนะครับหรือว่า เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะส่องเนี่ย ทำการไว้ข้างใต้นะครับไว้ข้างใต้แล้ว ทีนี้นะครับ ให้ เรา ก้มหน้าลงมาส่องดู โดยนะครับ เอาหน้าเข้ามาส่องแล้วหลับตาด้านซ้ายครับหลับตาข้างซ้ายนะครับ มองข้างขวาข้างเดียวนะครับเลื่อนหน้าลงมาเลยครับ นี่นะครับ มองหาภาพนะครับถ้าเรายังไม่เห็นภาพให้ปรับโฟกัสขึ้นลงตรงนี้นะครับอ่าปรับโฟกัสขึ้นลงนะครับเพื่อหาความชัดนะครับเพื่อหาความชัดตอนนี้เจอความชัดยังครับ
เจอแล้วครับ
เจอความชัดแล้วนะครับ น้องเขาเจอความชัดแล้วแล้วให้เราเล็งตำแหน่ง ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งที่อยากจะส่องนะครับอ่ะแม็กกี้จะส่องตรงไหนตอนนี้ ส่องตรงไหนอยู่เอาปากกาชี้หน่อย
อืม ไหนวะ
เอาปากพี่พี่ต้องเอาปากกา พยายามหาแล้วพี่ส่องด้วย
นี่แหละ
อ่าสมมุติจะส่องตำแหน่งนี้นะครับก็มอง มองไว้นะครับว่าจะส่องตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับโฟกัสขึ้นลงครับปรับโฟกัสขึ้นลง ตอนนี้ให้หลับตาด้านซ้ายไว้นะครับมองข้างขวาข้างเดียวข้างขวาคือข้างที่ไม่สามารถปรับตาได้นะครับ อ่าชัดไหม ถ้ายังไม่ชัดให้ปรับโฟกัสขึ้นลงนะครับเอาให้ชัด
ใช่ไหมครับ
โอเคเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นมาครับมองใกล้มองไกลแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วทีนี้
ครับผม
มองลงไปทั้งสองตาครับมองไปทั้งสองตา รอบนี้แนะนำให้เอามือข้างซ้ายขึ้นมานะครับจับที่กระบอกตาครับแล้ว หมุนปรับโฟกัสนะครับพยายามสังเกตดูว่ามันชัดหรือยังนะครับมันชัดไหมนะครับมันจะต้องชัดขึ้นนะครับตรงช่วงคอนี้เราจะไม่ปรับอะไรมาแล้วนะครับเราจะไม่ปรับอะไรมาแล้ว นะครับ ชัดไหมครับชัดหรือยัง
ชัดแล้วครับ
อ่าชัดแล้วทีนี้มองมองสบายตายังครับ
สบายตาครับ
อ่ามองสบายตาแล้วตรงกระบอกตาตรงนี้นะครับสามารถขยับได้นะครับสามารถขยับได้ขยับยังไงเมื่อกี้
ครับ
บิดนะครับโดยการบิดนะครับอ่าบิดอ่าเข้าอ่าออกนะครับแบบนี้ อ่านะครับ พอถ้าเกิดว่าเราเจอชิ้นงานที่มัน ใหญ่ที่มันกว้างขึ้นนะครับที่มันสูงขึ้นสมมุติว่างานที่สูงขึ้นนะครับเช่นว่า สูงขึ้นอ่ะอย่างนี้คืองานสูงขึ้นเพราะมีแผ่นรองเราก็ปรับตรงนี้โคนนี้ขึ้น นะครับแค่นี้นะครับอ่า